ไปที่บางบ่อครับยังไม่จบสำหรับท่อก๊าซของปออตอทระเบิดนะครับวันนี้เนี่ยทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยลงพื้นที่ไปอีกจุดหนึ่งไปตรวจดูในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยมีโรงเรียนแหละครับโรงเรียนที่เด็กๆวิ่งหนีกันแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับเนี่ยครับ
เอาอะไรมาบ้างครับเนี่ย
นำโดยอาจารย์ธเนศ วีระศิริครับ นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ไปในพื้นที่โรงเรียนเปรงวิสุทธาบดีครับ
แล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะ
ผลกระทบได้รับอย่างหนักจริงๆที่นี่ฮะ พอไปถึงเนี่ยพบรอยร้าวจำนวนหนึ่ง ที่อาคารเรียนนะครับ มีคราบเขม่าติดอยู่ด้วย มันเจอคลื่นความร้อนของเปลวเพลิงแล้วครับ แล้วก็ทำให้ปลั๊กไฟเนี่ยเกิดละลายเดี๋ยวคุณผู้ชมไปเห็นนะมันมีปลั๊กไฟที่แบบละลายเลยฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับควรโอ้โหดูดูนี่เนี่ยเนี่ย
โอ้ มันงอเข้ามาเนาะเหมือนเจอความร้อนอืม
ใช่ ใช่ครับนึกภาพตามตอนที่มันวูบวาบเข้ามาที่โรงเรียนนะ
ค่ะ
พรึบเดียวแบบนี้ครับถ้าน้องๆไม่วิ่งหนีนี่น่าจะลำบาก เออแล้วก็มีการตรวจเช็คระบบสายไฟฟ้าเพราะเกรงว่าจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้นะครับ รวมถึงเนี่ยแนะนำให้อาคารโรงอาหารที่คณาจารย์จะให้นักเรียนมารับประทานอยู่ด้านล่างตอนนี้ไม่ควรจะนำนักเรียนมารับประทานในจุดนี้แล้วครับเพราะว่านี่เห็นก็คือว่าเป็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นครับผนังมันมีรอยร้าวมีรอยแยกด้วย ส่วนบ้านเรือนของประชาชนที่ไหม้เกือบทั้งหลังนะครับจะใช้งานได้หรือไม่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องใช้เครื่องมือตรวจสอบโครงสร้างหลักของตัวบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังก่อนไล่เรียงทีละหลังเลยครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมันเสียหายพอๆกันด้วยแต่ก็แนะนำว่าขอให้ประชาชนนั้นอย่าเพิ่งกลับเข้ามาในพื้นที่ครับ
ควรตรวจเช็คก่อนนะเพราะขนาดปลั๊กไฟอย่างอาคารหลังนี้ปลั๊กไฟที่อยู่ชั้นสองอย่างละลาย นะครับสายไฟข้างในเป็นยังไงบ้างเนี่ยอย่าเสี่ยงเพราะฉะนั้นขอให้ทางผู้เชี่ยวชาญมาตรวจก่อนดีกว่าปกติแล้วเราจะดูตัวโครงสร้างที่เป็นโครงกระดูกของบ้านเป็นหลักถ้าโครงกระดูกของบ้านไม่มีการแตกร้าวรอยต่อมีการประสานกันดีมีการตรวจเช็คนะครับไม่ใช่มองด้วยตามีการตรวจเช็คอย่างที่ท่านอาจารย์ศิริวัฒน์ได้พูดถึงทางด้าน mechanical engineering เป็นยังไงใช้เครื่องมือตรวจวัดแบบนั้นรวมถึงใช้เรามองข้างนอกเหมือนว่าอาคารบางหลังเนี่ยโดนเพลิงไหม้แล้วบอกโอ๊ยกำลังคอนกรีตแข็ง แต่จริงๆพอเราตรวจเข้าไปข้างในใช้คลื่นสัญญาณเข้าไปข้างในมันอาจจะอ่อนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะขอตรวจอย่างนี้ดีกว่า
เนี่ยครับอีกท่านหนึ่งคือรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์นะครับท่านอุปนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยอาจารย์บอกว่าข้อมูลรอยร้าวของอาคารโรงอาหารที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะมันอยู่กึ่งกลางคานเลยอะ
ค่ะ
คาดว่ารอยร้าวมันเป็นรอยร้าวที่เกิดมานานแล้ว แล้วพอมาผนวกกับถูกความร้อนของคลื่นความร้อนตรงเนี้ย มันก็เลยปริครับมันเริ่มขยายตัวเห็นไหมเนี่ย
อืม ค่ะ
ร่องมันชัดมากขึ้นเริ่มขยายมากขึ้น แล้วอาจารย์บอกว่าไอ้ความร้อนนี่นะครับมันอาจเข้าไปกระทบกับตัวเหล็กที่อยู่ภายในอันตรายครับฟังอาจารย์ศิริวัฒน์เล่าครับ
ตรงนี้ก็อยากจะฝากฝากเตือนเอาไว้ว่าไอ้ตรงจุดบางจุดที่เป็นอันตราย หรือว่าอาคารทั้งอาคารถ้าเห็นว่า ใช้ไม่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 สมควรที่จะไปใช้งานแล้วเนี่ยก็อยากให้ทางโรงเรียนเนี่ยช่วยปิด นะฮะปิดประกาศเป็นอาคารอันตรายอยากอยากอยากเข้าไปใช้งานนะครับ
นี่นะครับ แต่ล่าสุดทางโรงเรียนเปรมวิสุทธาบดีก็ปิดการเรียนการสอน เดี๋ยวเปิดจนถึงอ่าเปิดอีกทีคือเดือนธันวาคมครับ
อืม
ระหว่างนี้ก็ซ่อมแซมไปด้วย พอดีกันไม่เป็นไร
ค่ะ อืม
โอ้โห